สวัสดีครับ พี่น้องสุผู้สุคนเนาะมื้อนี้ผม วันร่วมสิพามาทำบุญครับ ที่วัดหัวกระบือครับผม บริเวณวัด เข้ามาวัดหัวกระบือมาทำบุญพี่น้องลงไป ทุกคน
และสิ่งของทั้งหลาย
อืมตรงนี้ต้องที่ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
โยมว่าตามนะ อิมานิมยังวันเต
อิมานิมะยัง ภันเต
ทาตานิ
ภัตตานิ
ปฏิวารานิ
ปริวารานิ
ภิกขุสังฆสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโนทยามะ
โอโนสยามะ
สาธุโนภันเต
สาธุโน ภันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
ทัตตานิ
ภัตตานิ
ปฏิวารานิ
สปริวารานิ ปฏิคันหาตุ
กามหากัง
อัมหากัง
ที่สรตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
เครื่องสังฆทาน
เครื่องสังฆทาน
พร้อมผ้าไตรจีวร
พร้อมผ้าไตรจีวร
และสิ่งของเหล่านี้
พร้อมสิ่งของเหล่านี้
ของข้าพเจ้า
ของข้าพเจ้า
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
และความสุข
และความสุข
ความเจริญ
ความเจริญ
แก่ครอบครัวของข้าพเจ้า
แก่ครอบครัวข้าพเจ้า
มีบิดามารดา
มีบิดามารดา
ปู่ย่าตายาย
ปู่ย่าตายาย
ครูบาอาจารย์
ครูบาอาจารย์
เจ้ากรรมนายเวร
เจ้ากรรมนายเวร
ขอส่วนอุทิศส่วนกุศล
ขออุทิศส่วนกุศล
ผลบุญนี้
ผลบุญนี้
ให้แก่ผู้ล่วงลับไปแล้ว
ให้แก่ผู้ล่วงลับไปแล้ว
จงมาได้รับส่วนกุศล
จงได้รับมาบุญกุศล
ผลบุญนี้
ผลบุญนี้
โดยทั่วหน้ากัน
โดยทั่วหน้ากัน
ตลอดกาลและนานเทอญ
ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ
อ่ะ ที่ที่สังฆทานเนาะคนกันมันต้องต้องไหว้พระเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ตู้สังฆทานพี่น้อง
และนายเวร ตลอดกาลและนานเทอญ
พระเพิ่นสวดเอให้ให้พรเลยสวด มนต์สังฆทานพี่น้องถวายสังฆทาน คนหลายหลายมัน ขอ ให้ เอฟ ซี ทุกๆคนเนาะสาธุสาธุบุญนำกันพี่น้องทุกๆคน อ่าตรงนั้นจะเป็นหม่องไอ้ไข่หม่องขอหวยนำเพิ่นเพราะว่าหวยสิออกแล้วก็เลยคนก็เลยหลายพี่น้องเอ้ยทำบุญแน่ขอหวยแน่พี่น้องทุกๆคน เด้อพี่น้อง มาเบิ่ง หลังจากทำบุญแล้วเนาะ เราก็มาเบิ่งไอ้ งัวอยู่ที่บริเวณข้างนอกพี่น้อง นี่เราบ่ไอ้ไถ่โคขูดงัวหลวงพ่อเพิ่นเจิมรถ มีทั้งงัวมีทั้ง กระบือ เอ่อหลังจากทำบุญแล้วก็สิมาให้อาหารหรือว่าให้หญ้า มาให้หญ้าไอ้กระบือ ทางนี้ก็เป็นโค เป็นงัวงัวกี่แหน่งัวพันธุ์แหน่พี่น้อง อันนี้เป็นกระบือกระบือดอนกระบือขาว กระบือขาวพี่น้อง คักเลย เอ่อวันล้มก็สิวันหยุดวันหยังก็สิมา มาไอ้ให้ มาเบิ่งมาทำบุญอยู่แถวนี้พี่น้องเอ้ย อันนี้ตกไกลแน่ ตกไกลแรง หลังจากทำบุญเนาะ นี่ก็สิเป็น อ่าบ่อนในไหว้พระ มันก็สิเป็นบ่อนสังฆทานนั่นที่พระ เป็นหญ้าแล้วแต่ที่ อ่าโมทนาลงไปในขัน แต่ก็เอาหญ้านี่ มาให้กระบือ กระบือกินพี่น้อง เจ้เรา โอ้ คักอีหลี ตรงนี้ก็สิเป็นบ่อนไอ้สังฆทานที่บรรยมไอ้ทำเมื่อกี้แหละพี่น้องเออคนก็หลายพี่น้องเอ้ย เป็นวันอาทิตย์วันหยุดเนาะไอ้ญาติโยมชาวพุทธหรือว่าชาวแรงงานอยู่ในต่างจังหวัดที่เข้ากรุงเนาะมา <coughs> มาสังฆทานมาทำบุญกัน คนหลายแฮง บรรลุธรรมแล้วพี่น้อง คนหลายใกล้หวยสิออกนำเนาะ ต้นเงินต้นหยัง มาครับบ่าวไผเพิ่นพาเพิ่นมาทำบุญพี่น้องหลังจากเพิ่น เอ่อออกจากโรงพยาบาลแล้วเนาะเลยพาเพิ่นมาทำบุญพี่น้องเอ้ย หลังจากทำบุญออกมาแล้วนี่ก็สิมาไถ่โคกระบือมีหม้องที่ไถ่โคกระบือเลยพี่น้อง มาทำบุญกับสัตว์ต่อ คลิปนี้ก็ถือว่า สมมาพาควรแล้วเนาะพี่น้องเนาะแต่ติดตามเบิ่งเบาลิงลมในคลิปต่อไปเด้อว่าเพิ่นสิพาไปกินหรือไปเที่ยวไปทำบุญไสเนาะ เอาเป็นว่า สวัสดีครับ